โอ
บอกต้องบอกว่าเราบอกวัตถุขาย
้ อุกกาบาต
ขายลูกอุกกาบาตมันมันไม่ไม่ได้เรียบถ้าเป็นเป็นหินมันจะต้องเป็นหินทรายมันก็จะเรียบอะเนาะ
เนาะหินทรายมันจะเรียบ
ใช่ครับ
แต่นี่มันเป็นคล้ายๆรอยไหม้
แต่นี่มันเป็นขรุขระขรุขระขรุขระ
โอ้มัน
โอ้ทำไมมันลุ้นไกลจังเลย
เอา คนตำบลเดียวกัน
เนี่ยกินเนื้อดิบ
ฮัลโหล
อายุแปดสิบก็ยังไม่เป็นไรเลยมีโรคประจำตัวไหม
เออบอกแต่เชียวมานี่เด้อมามาวัดเด้อใครที่ ให้สัมภาษณ์อะไรสักอย่าง
ไม่มี
เนี่ยแต่ก่อนมันจะมีพวกนี้นะครับ
อ่า
ที่อันนี้มันถือว่าสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย
อืม
อืม
สิบยังยกไหวอ่ะ
ไม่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 ถ่ายถ่ายถ่ายเร็ว เดี๋ยวผู้ใหญ่พี่อนักวางนะครับ
หน้าคนบ้านเอง
อืม
แต่มันเป็นวิลักษณะกลมอะเนาะเหมือนว่า
ครับ
ต้องเป็นอะไรพวกพวกสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ย
ครับนั่น
ทำเป็น
ของคนโบราณ
ใช่อาจจะเป็น
แนวแนวแนวยาวประมาณสี่สิบห้า
ยาวสี่สิบห้า
ครับมันมันคล้ายๆรูปไข่นะครับ
อันนี้ใครไปเจอไปเจอเล่นแต่นี่คือเขามีไอ้เคลือบ น้ำเคลือบน้ำยาตัวนี้ก็คือจะมารักษาผิว
มีอันนี้แหละที่สมบูรณ์ที่สุดที่เก็บไว้
จะเอาไปทำไม
ครับ คือไปเห็นแล้วก็ไถกลิ้งไปกลิ้งมา
กลิ้งไปมาไถกลิ้งไปใครมี ใครมีเจอเนี่ยอยากให้เอามาเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูเอามาเก็บไว้ดีกว่ามิตรพูดถึงอะนะลูกนิมิตโบราณเนาะ
เนาะ ลักษณะลักษณะจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่
อืม
ครับโอเค อ๋อเขาเริ่มนับแล้วครับเริ่มนับแล้ว
ถ้าเป็นหินจริงๆตัวเนี้ย
มันไม่ได้ทำอะไร
นะเนี่ยแหละมันออกเหลืองๆอ่ะ
เนี่ยมันเป็นผิวสีผิวของอันนี้
ข้างในมันเป็นแร่ธาตุด้วยเนาะมันออกมา
โอ
บอกต้องบอกว่าเราบอกวัตถุขาย
้ อุกกาบาต
ขายลูกอุกกาบาตมันมันไม่ไม่ได้เรียบถ้าเป็นเป็นหินมันจะต้องเป็นหินทรายมันก็จะเรียบอะเนาะ
เนาะหินทรายมันจะเรียบ
ใช่ครับ
แต่นี่มันเป็นคล้ายๆรอยไหม้
แต่นี่มันเป็นขรุขระขรุขระขรุขระ
โอ้มันมาขนาดนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยจะรู้แต่มาหลังๆเนี่ยตอนที่พอมาเห็นเนี่ยพอถึงมาทักว่า
อ่า
มันเป็นของอย่างนี้อย่างนี้นะพอถึงมาทักให้
อ่า ตรงนี้
อ๋อเจอจากโนนชาวบ้านเรียกว่าเป็นโนนเมืองครับโนนเมืองเก่าเมืองโบราณครับครับมันจะมีเป็นเนินสูงนะครับคล้ายๆภูเขาดินนะครับเป็นลักษณะสูงเป็นที่ราบสูงในเขตบริเวณนี้จะมีตรงนี้แหละครับสูงที่สุดของหมู่บ้านครับ
อืมแล้วหินดูเนี่ยลักษณะมันจะคล้ายๆอะไรครับผู้ใหญ่
ดูแล้วมันจะคล้ายๆลูกโอกาบาตใช่ไหมหรือมันเป็นลูกกลมๆนะครับ ลูกกลมๆประมาณปุ๋ยกระสอบหนึ่งประมาณห้าสิบกิโลนะครับประมาณ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ฮะ
เยอะแยะเลยอยู่บนโนนเมืองครับที่เห็น
ครับก่อนหน้านี้เราขุดเจอพวกไหพวกนี้มันประมาณกี่ชิ้นฮะ
ก็เยอะอยู่ครับจำนวนเนี่ยนับไม่ได้เนื่องจากมันมีจำนวนมากเลยทับถม ลึกประมาณสามเมตรก็มีครับตามที่เคยขุดดูกัน ให้ สิ่งของโบราณตรงนี้นะครับที่เป็นเครื่องลายครามต่างๆแต่มันก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับเนื่องจากอายุการ ย่อยสลายมันก็ไม่ย่อยหมดครับก็จะเห็นซากปรักหักพังของ สิ่งตรงนี้นะครับ